สวัสดีครับ ก็หลังจากที่คลิป Q and A ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับที่ว่ามีคำถามหนึ่งนะ ที่ผมเนี่ยเว้นเอาไว้นะครับ ที่ผมบอกว่าจะเอามาทำคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งเลยนะครับ ก็คือคำถามของคุณมนมัมมี่เนี่ยนะครับที่บอกว่าให้ผมเนี่ยจัดทีมที่ให้มีนักเตะในดวงใจเนี่ยนะครับที่ว่าไม่มีนักเตะในทีมที่ตัวเองชอบนะ วันนี้เนี่ยเรามาทำตามสัญญาแล้วนะครับ ใช้เวลาไม่นานด้วยนะ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวลองไปดูกันเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆ คนไหนกำลังมองหาร้านเติม FIFA Point ราคาถูกบน พี ซี ผมมีโปรโมชั่นดีๆ จาก Over Top Up มาแนะนำ ถูกกว่าเติมเอง สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ และล่าสุดปรับราคาใหม่ หนึ่งหมื่นสองพัน FIFA Point แค่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท และพิเศษสุดๆ ถ้าบอกกับทางร้านว่ามาจากช่องของเรา I'm Hollow ฉันกลวง รับส่วนลดไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์จุกๆ ทุกการเติม นอกจากนี้เนี่ยทาง Over Top Up ยังมีบริการรับเติมเกมกีฬาต่างๆ อีกมากมายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น FIFA Mobile เอ็น บี เอ ยู เอฟ ซี และอื่นๆ อีกเพียบเลย คุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือติดต่อซื้อ FIFA Point ได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ โอเคครับ ทีมก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับทีมที่แบบไม่มีนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ เดี๋ยวเราเนี่ยเรามาดูกันทีละตำแหน่งเลยดีกว่านะครับ มันจะได้ไม่เสียเวลานะตำแหน่งแรกเลยนะครับมานูเอลนอยเออร์นะครับคือสำหรับผมอะนอยเออร์เป็นประตูที่ผมเห็นเขามาตั้งแต่ตอนที่แบบเขาอยู่ชาลเก้นะ ก็คือแต่ก่อนเนี่ยผมเป็นคนที่เล่นเกม Football Manager นะฮะ ก็คือจะเห็นเขาเนี่ยตั้งแต่ตอนที่เขายังเป็นดาวรุ่งเลยนะครับ จนปัจจุบันเนี่ยเป็นเหมือนตำนานของสโมสรตำนานของทีมชาติไปแล้วนะฮะ เพราะอย่างนั้นเนี่ยไม่รักไม่ได้ครับ แล้วก็ถ้าให้พูดถึงการ์ดของนอยเออร์เนี่ยนะครับในฟีฟ่าเนี่ยนะ ผมว่านอยเออร์ในเกมเก่งนะครับ ตัวใหญ่นะฮะ จังหวะเซฟจังหวะอะไรอย่างเงี้ย คือออกมาปิดมุมดีตลอดเลยนะฮะ เพราะอย่างนั้นเนี่ยผมว่านะถ้าใครที่หาประตูลีกเยอรมันเนี่ยก็นอยเออร์เนี่ยแหละครับใช้ได้ที่สุดแล้วนะ แล้วก็ตำแหน่งถัดมาเลยนะครับแบ็คขวานะครับดานี่อาเวสครับผมคือในมุมมองผมอะผมว่าอาเวสเนี่ยเป็นคนที่แบบเติมเกมรุกดีนะครับจ่ายบอลดีเปิดบอลดี ยิ่งสมัยตอนที่แบบเล่นอยู่กับบาร์ซ่านะครับทีแรกนะ ตอนที่เล่นอยู่กับเมสซี่ด้วยนะครับอาเวสเวลาแบบเล่นคู่กับเมสซี่อ่ะจะทำชิ่งจะทำอะไรกันอย่างเงี้ยมันดูแบบน่าสนใจมันดูแบบตื่นตาตื่นใจตลอดเลยนะฮะแล้วก็ถ้าพูดถึงการ์ดของดานี่อาเวสในเกมเนี่ยนะครับเขาเพิ่งมีการ์ดพิเศษเข้ามาด้วยนะก็คือการ์ดดานี่อาเวสที่มันเป็น FUT Birthday เนี่ยนะครับดานี่อาเวสใบนี้เนี่ยเถื่อนนะครับเอาจริงๆ skill move ห้าดาวนะครับ weak foot ห้าดาวด้วยนะ วิ่ง เก้าสิบสอง นะครับจ่ายบอล เก้าสิบ นะ defense แปดสิบแปด เลยนะ คือถ้าในมุมมองผมอะผมว่าเล่นได้ทุกตำแหน่งเลยครับกลางรุกยันแบ็คขวาได้หมดเลยครับ weak foot ห้าดาวเล่นแบ็คซ้ายยังได้เลยนะฮะแล้วก็ตำแหน่งถัดมาเลยนะครับเซนเตอร์แบ็กนะครับเฟอร์จิลฟานไดครับคนนี้ก็โหดเกินครับเอาจริงๆคือแมนยูซื้อแม็กควายแปดสิบล้านนะครับได้แค่นั้นน่ะลิเวอร์พูลซื้อฟานไดเจ็ดสิบห้าล้านได้ขนาดนี้อะ ลองนึกดูดิจังหวะที่แบบฟานไดเวลาที่เล่นนะฮะคือจังหวะการยืนตำแหน่งการเข้าปะทะการอ่านเกมอะไรพวกนี้คือดูดีไปหมดเลยนะครับเล่นสง่างามมากๆครับอันนี้ยอมรับเลยจริงๆแต่ว่าถ้าพูดถึงการ์ดฟานไดในเกมเนี่ยนะผมว่าแอบน่าเสียดายนะครับผมว่าฟานไดอย่างใบเนี้ย Headliner ครับ acceleration แค่เจ็ดสิบเองอ่ะคือมันดูช้าไปนิดนึงอะนะฮะสำหรับกองหลังในตอนนี้นะครับในตอนที่จะจบภาคอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ เพราะอย่างนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากใช้ฟานไดเนี่ยนะก็อาจจะต้องหา partner ที่แบบเร็วๆนิดนึงนะครับมายืนคู่กับเขาอะนะฮะแล้วก็เซนเตอร์แบ็กอีกคนนึงนะฮะที่เล่นคู่กับฟานไดเลยนะก็คือรูเบนดิอาสครับผมเสียดายมากๆตั้งแต่ตอนอยู่เบนฟิก้าแล้วเอ็ดวูดเวิร์ดไปเอาแฮร์รี่แม็กควายนะไม่เอารูเบนดิอาสนะครับสุดท้ายเนี่ยพอดีอาร์สย้ายมาอยู่กับแมนซิตี้ใช่ไหมครับมาอยู่ในมือเป๊ปนี่คือสุดไปเลยครับสุดๆเลยจริงๆคือเล่นแข็งแกร่งนะครับอ่านเกมดีนะฮะเข้าปะทะแน่นอนคือดีไปหมดเลยครับเอาจริงๆและยิ่งถ้าพูดถึงการ์ดของรูเบนดิอาสในเกมเนี่ยนะ Team of the Year รูเบนดิอาสเนี่ยผมว่ามันแอบเกินราคาไปนิดนึงอะครับมัน overprice ไปนิดนึงผมว่าราคามันแรงเกินไปนะฮะถ้าเทียบกับความเก่งของมันอะคือในมุมมองผมอะผมว่าราคาประมาณนี้ไปรูดิเกอร์อะไรเงี้ยมันดูแบบคุ้มเงินมากกว่านะแล้วก็ตำแหน่งถัดมาเลยนะครับแบ็กซ้ายนะครับอัลฟองโซเดวีสครับคนนี้เล่นเกินอายุไปมากครับเอาจริงๆคือเล่นดีมากๆเลยนะเป็นแบ็กซ้ายนะครับเติมเกมดีนะฮะจ่ายบอลดีอะไรได้หมดเลยเกมรับก็โอเคด้วยนะฮะแล้วก็ถ้าจะให้พูดถึงการ์ดเดวีสในเกมเนี่ยนะครับเก่งครับเร็วนะฮะตัวใหญ่ปะทะดีอะไรดีหมดเลยเสียอย่างเดียวเลยนะฮะในมุมมองผมนะผมว่า stamina มันน้อยไปหน่อยนะฮะมันเลยอาจจะทำให้แบบตอนที่ใช้มันอาจจะหมดแรงไวไปนิดนึงนะครับตำแหน่งถัดมาเลยนะครับกองกลางตัวรับนะกองเต้ครับคนนี้ไม่รักไม่ลงครับน่ารักมากครับเป็นมิดฟิลด์ที่แบบถ่อมตัวนะฮะแบบโฟกัสแต่ฟุตบอลนะฮะทุ่มเทนะฮะคือวิ่งขึ้นสุดลงสุดได้ตลอดเลยนะครับแต่ว่าในส่วนของในเกมเนี่ยนะผมว่ากองเต้ในเกมเนี่ยไม่นับการ์ด Team of the Year นะครับกองเต้ในเกมอ่ะจ่ายบอลไม่ค่อยดีนะแต่ เอ ไอ นี่โหดมากๆครับ เอ ไอ ดักบอลเข้าปะทะคือเก่งเลยแต่พอเป็นการ์ด Team of the Year แล้วเนี่ยปัญหาเรื่องการจ่ายบอลการยิงประตูอะไรเงี้ยโดนแก้หมดแล้วครับอันนั้นคือครบเครื่องเลยถัดมาเลยนะครับแฟรงกี้เดยองครับมิดฟิลด์อีกคนนึงนะคือเก่งครับคนนี้ผมก็ชอบนะคือจังหวะการเล่นจังหวะอะไรเงี้ยเหมาะกับบาร์ซ่าที่สุดแล้วจริงๆครับแล้วก็ในมุมมองผมอะผมว่า ไอ คิว ฟุตบอลของเขาอะไปได้อีกไกลเลยครับสำหรับแฟรงกี้เดยองนะแล้วก็การแฟรงกี้เดยองในเกมเนี่ยนะครับเก่งครับครบเครื่องทุกเรื่องนะครับยกเว้นเรื่องยิงประตูนะฮะเอาจริงๆนะครับวิ่งก็เร็วนะฮะเลี้ยงบอลก็ดีนะครับเข้าปะทะก็ดีนะครับร่างกายก็โอเคนะฮะจ่ายบอลก็ดีเสียอย่างเดียวยิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะสำหรับแฟรงกี้เดยองในเกมนะแล้วก็ถัดมาเลยนะครับเควินเดอบรอยครับผมคนนี้ชอบมากๆเห็นมาตั้งแต่ใน เอฟ เอ็ม แล้วนะฮะตั้งแต่ก่อนย้ายไปโวล์ฟบวกแล้วนะคือมีแววเก่งตั้งแต่ เอฟ เอ็ม ตอนนั้นแล้วนะฮะถ้าในมุมมองผมนะเดอบรอยเนี่ยน่าจะเป็นกองกลางตัวรุกเบอร์ต้นๆของโลกไปแล้วนะครับในตอนนี้นะแล้วก็ถ้าในเกมนี่คือไม่ต้องพูดถึงเลยครับโหดแน่นอนครับยิ่งการ์ด Team of the Year เนี่ยผมใช้อยู่ใบนี้โหดจริงๆจังหวะดักเกมรับก็ดีนะครับจังหวะจ่ายบอลจังหวะยิงประตูดีหมดเลยครับคือใช้ได้ดีมากๆเลยจริงๆเดอบรอยใบนี้นะแล้วก็ตำแหน่งถัดมานะครับปีกขวานะครับเป็นใครไปไม่ได้ครับลีโอเนลเมสซี่ครับคนนี้คือผมว่าผมไม่มีอะไรต้องพูดถึงเขามากอ่ะคือในมุมมองผมอะผมว่าน่าจะเป็นหนึ่งในนักฟุตบอลที่ดีที่สุดในโลกตลอดกาลไปแล้วนะครับแล้วก็แบบถ้าจะให้พูดถึงการเมสซี่ในเกมนะครับแค่การ์ดทองก็เถื่อนแล้วครับเอาจริงๆเล่นได้ทุกตำแหน่งเลยนะในแดนหน้านะแต่ถ้าในมุมมองผมอะถ้าจะให้แนะนำนะถ้าไม่เป็นหน้าต่ำนะครับก็เป็นกองกลางตัวรุกไปเลยครับคือดีเลยจริงๆแนะนำเลยแล้วก็อีกตัวนึงเลยนะครับกองหน้าตัวเป้านะเจมี่วาร์ดี้ครับผมคนนี้เนี่ยผมอาจจะแบบเฉยๆกับฟอร์มเขาในปัจจุบันนะแต่ว่าผมเนี่ยชอบในประวัติของเขาอะครับคือแบบ จากคนที่แบบจะไปเป็นคนทำรองเท้าไปแล้วนะฮะจนย้ายมาอยู่เลสเตอร์นะครับเลื่อนชั้นขึ้นมาพรีเมียร์ลีกจนได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอะครับคือมันแบบ อะไรมันจะเทพนิยายขนาดนี้นะฮะแล้วก็เรื่องของ passion กับเกมของวาร์ดี้เนี่ยคือสุดจริงๆฮะมี passion ในเกมสูงมากๆเลยนะแล้วก็ถ้าพูดถึงการ์ดของวาร์ดี้ในเกมฟีฟ่าเนี่ยนะครับผมว่าวาร์ดี้ในเกมเนี้ยเอาจริงๆผมมันไม่ได้ลองใช้มากนักนะครับแต่ผมว่าวาร์ดี้ในเกมอ่ะมีความเร็วนะฮะคมอยู่นะแล้วก็แบบมีความคล่องตัวอยู่ระดับหนึ่งนะครับแล้วก็แข็งแกร่งอยู่ระดับหนึ่งด้วยนะรับมือยากอยู่นะครับเอาจริงๆเวลาเจอวาร์ดี้แต่ละทีเนี่ยนะแล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายเลยนะครับปีกซ้ายครับเป็นใครไม่ได้ครับแจ็คกรีลิชครับคนนี้ชอบจริงๆชอบมากๆเสียดายนะฮะไปแมนซิตี้นะ คือในมุมมองผมอ่ะผมว่ากรีลิชเป็นคนที่แบบเลือกจังหวะในการเล่นได้เก่งมากๆอ่ะคือผมว่ากรีลิชอ่ะรู้ตลอดอ่ะว่าจังหวะไหนควรจะเล่นแบบไหนที่แบบจะทำให้ทีมได้เปรียบหรือจะทำให้ตัวเองได้เปรียบอ่ะคือผมมองว่าแบบมันเป็นนักเตะที่แมนยูไม่มีในตอนนี้นะฮะผมก็เลยแบบเสียดายมากๆอ่ะแต่แล้วทีนี้พอไปแมนซิตี้ก็เรียบร้อยครับ ร้อยล้านนะฮะรออย่างเดียวครับผมว่านะรอให้กรีลิชปรับตัวเข้าแผนของเป๊ปได้นะครับปรับตัวเข้าเพื่อนร่วมทีมได้เนี่ยเถื่อนแน่นอนนะครับในมุมมองผมนะ โอเคครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ สิบเอ็ด ตัวจริงนะสำหรับทีมที่แบบผมชอบแต่ไม่ใช่นักเตะแมนยูนะฮะเสร็จแล้วทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะขอฝากคอนเทนต์อีกคอนเทนต์นึงนะครับก็คือเร็วๆนี้เนี่ยเดี๋ยวช่องของเราเนี่ยนะจะมีคอนเทนต์ที่เรียกว่า Rate Your Team นะครับก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยจัดทีมของเพื่อนๆนะครับแล้วส่งมาให้เรานะแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยนะครับจะเอาทีมของเพื่อนๆเนี่ยมาคุยกับเพื่อนๆทุกคนตอนที่ stream นะครับว่าควรจะอัปเกรดตำแหน่งไหนอะไรยังไงบ้างนะครับส่วนวิธีทำเนี่ยจะทำยังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวลองไปดูพร้อมกันเลยนะครับก็สำหรับวิธีทำเนี่ยนะครับก็ง่ายๆเลยนะฮะให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปที่เว็บ ฟุตบิน ดอท คอม นะถ้าใครยังไม่เคยเข้าเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ในคำอธิบายนะครับพอเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาที่เว็บ FUTBIN แล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆเนี่ยก็เข้าไปที่หัวข้อ Builder นะแล้วก็เข้ามาที่หัวข้อ FIFA 22 Squad Builder นะครับพอเข้ามาหน้านี้แล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆเนี่ยก็จัดทีมของเพื่อนๆตามที่ใช้อยู่ในปัจจุบันได้เลยนะครับสมมุติทีมของเพื่อนๆอย่างเงี้ยกำลังใช้วารานอยู่ใช่ไหมครับก็เอาวารานเนี่ยไปใส่ตรงนี้ได้เลยหรือว่าแบ็กซ้ายอย่างเงี้ยกำลังใช้อาเล็กซ์เตเลสอยู่ใช่ไหมครับก็ใส่ไปได้เลยพอเพื่อนๆเนี่ยจัดทีมตรงนี้ของเพื่อนๆเสร็จแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆเนี่ยก็ตั้งชื่อ squad ด้วยนะอย่างสมมุติผมตั้งชื่อ squad ว่าปีเตอร์อย่างงี้ใช่ไหมครับผมก็กด save จากตรงนี้ไปเลยนะฮะพอผมกด save ไปแล้วใช่ไหมครับตัวเว็บ FUTBIN เนี่ยนะครับก็จะ generate ลิงก์ออกมาให้นะเพื่อนๆเนี่ยก็ copy ลิงก์นี้เนี่ยนะครับเอามาแปะไว้ที่ช่องคอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลยนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวในวันที่ผม stream เนี่ยผมเนี่ยจะเอาทีมของเพื่อนๆเนี่ยมาคุยกับเพื่อนๆทุกคนเลยนะว่าควรจะอัปเกรดในส่วนไหนอะไรยังไงบ้างนะครับเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยน่าจะตัดสินใจได้ง่ายที่สุดนะว่าควรจะซื้อใครอะไรยังไงมาใช้ดีนะครับแล้วผมก็ขอฝากเอาไว้อีกนิดนึงนะครับคือคอนเทนต์ Rate Your Team เนี่ยนะมันจะไม่ใช่คอนเทนต์ที่ช่องผมคิดขึ้นมาเองแต่แรกนะครับคือว่ามีเพื่อนๆเนี่ยที่มาแนะนำให้ผมลองทำดูนะครับในตอนที่ผม stream นะ แล้วจริงๆเนี่ยไม่ได้มีแค่ช่องผมช่องเดียวด้วยนะครับที่มีคอนเทนต์นี้นะ มีช่องซิกนัทอีกช่องหนึ่งนะครับที่ทำคอนเทนต์ Rate Your Team อยู่บ่อยๆเหมือนกันเลยนะครับ เพราะอย่างนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเนี่ยก็ลองไปดูที่ช่องซิกนัทเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ ช่องซิกนัทเนี่ยจะไม่ได้มีแค่คอนเทนต์ Rate Your Team ด้วยนะ จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับการเทรดการหาเงินในเกมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเนี่ยก็ลองไปกดติดตามที่ช่องซิกนัทได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าผมเนี่ยนะผิดพลาดหรือว่าตกหล่นในส่วนไหนไปเนี่ยก็ต้องขออภัยเอาไว้ด้วยจริงๆนะฮะ แต่ว่าถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยผมอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยก็ได้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะ ยังไงวันนี้ผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ฝากคอนเทนต์นี้ด้วยนะฮะ ยังไงมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ ขอตัวไปก่อนนะครับ ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะ สวัสดีครับ